ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังติดตามนะครับผมแม็กกีต้าร์ในตอนนี้นะครับ เมื่อนี้นะครับกสิมาแนะนำนะครับหรือว่าบอกวิธีเล่นนะครับสไตล์ผมนะครับเล่นแบบ เรียกว่า ดึงสายก็ได้นะครับเล่นแบบดึงสายให้มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาในเพลงนะครับให้มันมีสีสันอย่างน้อยนะครับ ลูกเล่นแบบดึงสายลงนะครับใน power chord นะครับผมแบบเขย่าสายนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนอาจจะเบิ่งภาพเปล่าๆอาจจะบ่เข้าใจเดี๋ยวเราไปเปิดเพลงลองเล่นเบิ่งนะครับว่าเล่นแบบใดนะครับ วิธีการเล่นก็บ่ยากนะครับแค่เฮาดึงสายลงดึงสายหกลงนะครับในตรงที่ power chord นะครับของเพลงนั้นนะครับเดินไปนะครับหาจังหวะเขาใน ห้องของเพลงนั้นเพลงนั้นๆนะครับ สมมติว่าคอร์ด A minor คือดึงสายลงซื่อนะครับดึงสายหกดึงลงซื่อนะครับให้มันถ้ากัดปีกได้แห้งดีนะครับผม เดี๋ยวลองไปทดสอบเพลงเรียนเพลงในเพลงขัวมานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ลองคิดย้อนว่าอายเฮ็ดเอียงเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายเป็นปียังไงเป็นอีกกำบอยดากีฬาสุราของพี่ก็ไว้แน่ละมาเป็นอายนั้นสิทนอยู่น้ำแนวใดมอบหมายขอชีวิตยายเลยนะคนไหน
ฮอดแล้วฮอดแล้วถ้าฟังถ้าเบิ่งนะครับ
หัวมาหัวมากันดีแล้วเสียแห้ง กันเสียไป หัวมาหัวมากันเรียนรู้ หัวเสียงหัวมาคนยาแน่กันเอามันน้องมันน้อง แต่คนละพี่ไปเห็นทางมาคนละพี่ไป เห็นเขา เอาตัวเข้าไปบังกันให้พี่ไม่เอาตัวเข้าไปบัง
สังเกตเห็นบ่ครับประมาณนั้นนะครับ เราต้องเข้าให้มันทันนะครับเข้าให้มันทันห้องสุดท้ายก่อนที่ส่งไป คอร์ดอื่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ บ่ยากนะครับบ่ยากลองฝึกหัดเล่นบ้างนะครับเล่นได้ทุกเพลงนะครับสามารถ เอาไป เล่นได้ทุกเพลงนะครับเอาไปนำไปใส่เล่นได้ทุกเพลงในหมอลำซิ่งหรือว่าในต่างๆนะครับไม่มีสีสันอย่างน้อยนะครับ ห้องสุดท้ายเขาก็เป็นมาเน้นการดึงสายเอานะครับมันสิมีสีสันอย่างน้อยนะครับใครกว่า ปกติมันก็แค่ปัดคอร์ด power chord ธรรมดาบ่ แต่ว่าเขาเปลี่ยน ลูกสุดท้ายให้มันเป็นแบบดึงสายเอาแบบเขย่าสาย มันก็จะมีสีสันอย่างน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับหวังว่าคงเข้าใจนะครับเขาก็เลือกดึงเป็นบางคอร์ดก็ได้นะครับในแต่ละเพลงนะครับแต่ว่าบ่ต้องดึงหมดสู่คอร์ดก็ได้นะครับดึงเป็นบางคอร์ดที่มันสามารถเข้าได้นะครับถ้าคอร์ดใดมันเปลี่ยนไปไวเกินไปมันเข้าแล้วมัน ดูฟังแล้วบ่ม่วนเฮาก็บ่ต้องดึงนะครับเฮาดึงเป็นบางคอร์ดนะครับผม ประมาณนี้นะครับหวังว่า สิมีประโยชน์นะครับหวังว่าทุกคนสิเข้าใจนะครับสำหรับการมาบอกมาแนะนำวิธี การดึงสาย แบบสไตล์ผมนะครับในเวลาเล่นหมอลำนะครับหรือว่าเพลงต่างๆนะครับให้มีสีสันในการเล่นนะครับ หวังว่าทุกคนสิ มักและก็นำไปใส่กันนะครับสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้นะครับสำหรับผมแม็กกีต้าร์นะครับคงมีแค่นี้ไว้พบกันคลิปหน้าว่าสิไปลงคลิปเกี่ยวกับอีหยังกับ ฝากกดติดตาม ให้นำแน่กันแล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับฝากไลค์ฝากแชร์นะครับถ้าให้ประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้คงมีแค่นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ